สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับหนูทดลอง Lazada มาอีกแล้ว ก็ คราวนี้ก็ รีวิวอะไรที่ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงพอดีจำเป็นต้องใช้นะครับผม ก็เลยสั่งไอ้นี่มามันคือ เครื่องซักผ้าขนาดเล็กนะครับ ซักผ้าได้ครั้งละ4.5 กิโล เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รีวิวกันแบบบ้านๆนะครับผมเพราะ ในจักรวาลนี้ทุกอย่างรีวิวได้ โอ้โห ห่อมาอย่างแน่นหนามาก ส่งมา2 วันแล้วผมไม่มีเวลาแกะ โอเคเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ เปิดฝาออก วางไว้ก่อน หน้าตาก็จะเป็น หน้าตาอย่างนี้ ถอยออก โอเคครับ นี่มันคือเครื่องซักผ้าแบบ ขนาดเล็กนะครับ ก็บอกว่า ซักได้4 กิโล ก็มาดูรายละเอียดของมัน มันก็จะมีแบบมีอะไรบ้างล่ะ จะมีปุ่ม washing timer คือ ตัวตั้งเวลานะครับผม spin dry timer นะครับตั้ง อันนี้ตั้งเวลาซักอันนี้ตั้งเวลาปั่นครับมีปุ่ม on off ซักได้45 กิโล น้ำเอาเข้าตรงนี้ แล้วก็ มันก็จะมีถังนะครับผม ข้างในนะครับ มีถังปั่นเล็กๆอยู่ข้างใน แล้วก็ คู่มือ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองศึกษาคู่มือดูก่อนนะครับว่ามันอะไรยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะลอง รีวิวการปั่นดู ในการปั่นจริงนะครับผมเดี๋ยวเอาผ้าอะไรมาซักนะครับว่ามันจะยังไง แล้วก็เดี๋ยว ลองดูกันนะครับผม พลาสติกก็เบานะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ข้างหลังก็สามารถช่างซ่อนได้นะครับมีฝาปิดไว้ ไม่ใช้น็อตนะครับแต่ใช้พลาสติกเยอะ โอเคโอเค ผมว่าสมราคานะสมราคาหรือเปล่านะราคา630 กว่าบาท เดี๋ยวผม ลองซักเลยแล้วกันนะครับผมไม่ซักเยอะ ซักหมวกประมาณสัก 5-6 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับผมเดี๋ยวลองมาดูการใช้งานกันนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ก็เดี๋ยวจะลองซักแบบไม่หนักหรอกซักแบบเบาๆ ฝาเปิดค้างได้ไหม นะครับ เปิดฝาไว้แล้วก็เดี๋ยวผมซัก เป็น หมวกใส่หมวกใบหนึ่ง เนี่ยครับ หมวกใบหนึ่ง หมวก Star Wars เนี่ย หมวกหน่วยชิว หมวกยินเล็ต หมวก อะไรก็ไม่รู้ หมวกสิงเย็นๆหน่อย จะมีหลายใบนะ ซักทั้งหมดทีเดียวก่อนเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวใส่น้ำเดี๋ยวว่ากันต่อครับผมแล้วคราวนี้ผมก็จะใส่อะไรล่ะครับ ใส่อะไร ใส่ผงซักผ้าลงไป ของหล่น ผงซักผ้า นะครับ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำลงไป เติมน้ำลงไป อ้าว อ๋อตัวนี้ต้องห้อยไว้ครับ โอ้นี่รั่วออกหมดเลย ด้วยความไม่รู้ สายข้างๆต้อง ห้อยน้ำไว้นะครับ โอเค น้ำใส่อย่างนี้แล้วกัน เมื่อกี้ไม่รู้นะครับคือไอ้ สายยางข้างๆต้องห้อยไว้ไม่งั้น น้ำก็จะไหลออกหมดมันไม่ได้มีระบบล็อกเหมือนกับถังเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ ประมาณนี้น่าจะพอดี นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการซักกันนะครับก็ปิดฝาลง นะครับผม สปิน 0 10 5 3 0 โอเคแสดงว่าหมุนไปด้านนี้ อ๋อ นี่10 นาที จริงๆมันก็ไม่ได้หมุนแรงเท่าไหร่นะครับ เปิดฝาขึ้นจะหยุดไหม ไม่หยุด ไม่เหมือนระบบอัตโนมัติพวกนั้นนะครับ โอเค ก็จะปั่นๆอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆ อีก10 นาทีก็มาล้างนะครับผม แล้วก็ ดูเหมือนจะมีระบบปั่นแห้ง เดี๋ยวก็ดูกันอีกทีครับ ว่าใช้งานได้กี่มากน้อย แต่ผมว่าระดับนี้ก็น่าพอใจครับผม ไม่ต้อง เอาผ้าไปซัก ที่อื่นไกลๆ ซักมาในห้องตัวเองนี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยว ช่วงล้างผ้านะครับ มาดูกันอีกที แล้วช่วงปั่นผ้าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะรีวิวว่า work ไหม คือพอดีลืม ว่า ซักแล้วก็ถ่ายทำคลิปไว้นะครับ ก็ ทำการล้างแล้วก็ปั่นหมาดไปเรียบร้อยครับ ก็มาต่อกันตัวนี้แล้วกันครับ ก็ ตอนเปลี่ยนเป็นซักเสื้อผ้าพวกนี้แทน เวลาซักแล้วเวลาไอ้ตัวนี้พวกนี้เวลาจะเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็แค่ ปลดสายด้านข้างออก ปล่อยน้ำไหลไปนะครับผม ปล่อยน้ำไหลไป พอน้ำออกหมดแล้วเราก็เทน้ำใหม่ลงไปปั่นแทนนะครับผม เอาน้ำใหม่ลงไปล้าง เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจาก ทำการ ปั่นน้ำล้างผ้าในรอบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำการปั่นผ้าให้ดู ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บผ้ากันนะครับผม เวลา เก็บผ้าเราก็ต้องปั่นหมาดนะครับผม ปั่นหมาด แต่ว่าจริงๆไอ้ถังเนี้ย มันจุผ้าที่ปั่นหมาดได้ไม่เยอะนะครับผม ซักมาอาจจะซักได้ที่ละเยอะ แต่ว่าเวลาปั่นหมาดต้องแบ่งครึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับผม ก็ แล้วก็ ระบายน้ำออกก่อนนะครับ แต่นี่ไม่ใช่ระบบออโต้ระบบทิ้งสาย น้ำก็จะค่อยลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้ตัวนี้ก็ หมุนมาถึงศูนย์นี่ก็คือ10 นาทีพอดีแต่ผมจะไม่รอครับเดี๋ยวก็จะลองปั่นให้ดูเลย เสื้อออกมาทีละตัวก่อน ครับ เวลาปั่นแล้วก็ใส่ถังปั่นมาก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับลองเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับประการแรกเราต้องเอาถังปั่นใส่ลงไปก่อนแล้วก็ให้มันล็อกกับไอ้ตัวนี้เรียบร้อยครับมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ โอเค พอถ้าไม่ล็อกให้ดีมันจะปลิวนะครับ หลังจากที่ลองครั้งแรกที่เรียนรู้มาแล้ว ก็จะใส่เสื้อผ้าได้จำกัดนะครับเอาใส่ตัวเล็กๆดีกว่าจะได้หลายตัว โอเคครับแล้วก็ จะมีฝาปิด นะครับ ไอ้นี้สำคัญนะครับใส่เยอะมันจะหมุนมันจะติ้วเราก็ต้องใส่น้อยๆเยอะไป โอเคนะครับ ใส่สักครึ่งเดียวพอ ใส่เยอะเดี๋ยวมันจะหมุน โอเคลองใหม่ครับ โอเค ใส่ผ้าไม่เกินครึ่งนะครับแล้วมันก็จะปั่นได้ใส่เยอะมันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วหลุดออกมา โอเคครับสรุปก็คือ600กว่าบาทผมว่าพอใช้นะครับใช้ได้ดีพอสมควร นะครับก็ซักทีละนิดทีละหน่อยซักผ้าไม่เยอะนะครับผมสำหรับคนอยู่หออยู่คอนโดอยู่อะไรที่ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับผม อันนี้ผมก็ว่าเข้าท่าครับผม เอาละครับผม ผมว่าจบการรีวิวเครื่องซักผ้าจิ๋ว ไว้แค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจมานะครับขอบคุณที่สละเวลาดูครับสวัสดีครับ